ยกที่ 3 ยกสุดท้ายของคู่เอก รายการวันครั้งที่ 79 ก้องชัยไฉนดอนเมืองกับ อาเมียร์ อับดุลมุสลิมอฟนักชกรัสเซียครับปลายยกที่ 2 นี่ก็โหตื่นเต้นกันครับ ต่างก็ต่างโดน ก้องชัยโดนสายแต่ว่าก็เตะขาเล่นเอายางของ อับดุลมุสลิมอฟเนี่ยไม่ค่อยดีเหมือนกัน นี่เป็นยกสุดท้ายยกที่ 3ก้องชัยขยับเดินเข้าหาตลอด สั้นกว่า แต่ใจสู้ครับ ก้องชัย จริงน่าจะย้ำยางก่อนแล้วค่อยว่ากันอื่นเพราะสั้นกว่า ก้องชัยขยับเข้าหาครับสั้นกว่าขยับเข้าหาลงเตะยางเข้าไปอีก อับดุลมุสลิมอสนี่โดนยางเข้าไปกับ ใส่สายแต่ก็ยังอยู่ได้ครับ ยาวกว่าเยอะครับจริงๆอ่ะ ต้องใช้ต้องย้ำยางอีกครับ การหมัดดีๆครับบอสสาวหมัดนี่หมัดก็ถึงก่อน ยกที่ 3ต้องจะ ต่อยไม่ถึงครับ แม่ อับดุลมุสลิมอฟนี่ถอย ตั้งรับอย่างเดียวครับยาวกว่าตั้งเยอะ แต่ถอย ก้องชัยก็ยัง สาวหมัดอะไรไม่ค่อยถนัดแต่ก็ยังไอ้นั่นครับก้องชัย ก้องชัยต้องประชิดครับคือมวยอย่างนี้มันต้องลงทุนเหมือนกัน อับดุลมุสลิมอฟนี่ไม่ยอมเข้ามาแลกก็ชวนให้ก้องชัยเข้าไป ยาวกว่านะครับ แต่ก้องชัยแม่ เตะเข้าไปอีก แฟนก็เชียร์ให้เตะขยับขาหนีนะครับ เตะก่อนสาวหมัด ดีครับ ดูแล้วเตะอีกครับ เชียร์ครับ เหลืออีก10 วิ ผมดูก้องชัยดีกว่าครับคู่นี้ แม่ก็ไม่ได้เข้าข้างนะครับ ดูก้องชัยดีกว่าครับ